Alan story week นี้จะพาไปยังกรุง Vienna เมืองหลวงของประเทศออสเตรีย ขึ้นชื่อว่าเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลก
ไปนั่งรถมากัน No,
Train station กำลังรอขึ้นรถไฟใช่ไหมครับ โอเค
เดี๋ยวเรานั่งรถไฟ จากซาวส์เบิร์กไปยังกรุง Vienna เมืองหลวงของประเทศออสเตรีย
เอ
ใช้เวลาเดินทางน่าจะ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สถานีแล้ว วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ที่นี่ทุกอย่างปิดหมดเลยนะครับ ยกเว้นที่สถานีรถไฟพอมีร้านกาแฟขนมอะไรเนี่ยเปิดบ้างแต่ร้านอื่นๆด้านนอกนะปิดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ Vienna นะครับ
นั่งรถไฟจากซาลซ์บวร์ก
ไป Vienna
Vienna เมืองหลวงของออสเตรียไม่ใช่เมืองจิงโจ้นะคะ ออสเตรีย
Let's go.
Let's go. ว้าว
ในกอง
โอ้โหเท่จริงๆ
อยากตาย
รถเพื่อนที่จังหวัด เป็น Family Carriage เป็น ขบวนที่มีตู้ของเด็กๆนะครับ แล้วก็มีทีวี มี theater ให้เด็กๆนั่งดูด้วย
ไหนแทม เออ อันนั้นพาไปไหนครับ
ตอนนี้เรานั่ง tram ไป Opera House
นั่นจะนี่ก่อนยัง
ใช
โอ่เค
โอ้ฟันนี่
นี่เราอยู่ในโอทาวของ Vienna กันแล้วนะครับเดินเข้าไปด้านในกัน Let's go.
เอ๊
ตอนนี้เราก็อยู่หน้า Opera House ของกรุง Vienna นะครับ ซึ่งเป็นโรงละครที่โด่งดังนะครับ อันหนึ่งของโลกเลยนะครับ One of the famous opera house in the world นะครับผมนี่ใครมาที่ Vienna ออสเตรียก็ต้องมาถ่ายกับแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับ เป็นโรงละครนะครับ Come this way.
Two and two. You can see everything in the city. นั่ง horse carriage
ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
นั่นรถใจเย็น
โอ้ horse carriage เทพเปล่า นี่ลูกทัวร์พวกเรา
โอ้เดี๋ยวเราจะไปแล้ว
<laughs> Sure, yes,
Yes,
fine.
thank you.
<laughs> เท่าไหร่นะ40 นาทีให้เวลา
40 100 105
105
105
บัสคันนั้น 39 ยูโรสำหรับ1วัน
ใจเย็น
ต่อคน
อืม
ตั้งใจเย็น
นั่ง horse carriage ดีกว่าเนาะ เป็นไงบ้าง ขับดีไหม ไม่ซิ่งเลยเนาะ ค่อยๆไปก็โอเค ได้ถ่ายรูปไปด้วย
ชอบเปล่า นี่เป็นซอก เรากำลังเข้ามาตามซอกของ Vienna นะครับ เป็น inner Vienna ก็คือ Vienna ชั้นใน มีแบรนด์เนมเยอะมากเลยเส้นนี้ แต่ว่าทุกอย่างก็ปิดนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน Saint Michael Church
Saint Michael Church.
โอ้สวยงามฝั่งนี้
สวยมาก
นี่เป็นย่านเมืองเก่าและใจกลางเมืองเลยนะครับ
โอ้ม้าสวยจังตัวนี้
โอ้ โอ้
อันนี้ Mozart House บ้านของโมซาร์ทเขาเคยอยู่ที่นี่ประมาณ4 เดือน อันนี้ฝั่งถนนไฮเอ็น
นี่ถนน high-end window shopping
<laughs> อันนี้คือโรงเรียนที่เก่าแก่
โรงเรียนที่เก่าแก่ที่สุด
ที่สุดใน Vienna นี่ร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดใน Vienna
บรรยากาศที่ Vienna นะครับ
นี่คือสถานีดับเพลิงอ่ะโห ดูดีมาก
ตั้งแต่สงคราม
Fire Station อันนี้โบสถ์เซนต์แมรี่
มันมีคาเฟ่อยู่ด้านใน โอ้โห น่านั่งมากเลย
โอ้เป็นวังเก่าที่แบบมีคาเฟ่อยู่ข้างในนะคะ
คิวรอ very long
คิวก็ยาว
คาเฟ่เซ็นทรัล
คาเฟ่เซ็นทรัลนะคะ
ใหญ่มากเลยนะ นี้นะครับเราก็จะสังเกตว่ามีวังเต็มที่ Vienna เนี่ยมีวังเยอะมากนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยราชวงศ์ออสเตรียเนี่ยเป็นราชวงศ์ที่ใหญ่ของยุโรปอีกหนึ่งราชวงศ์นะ
爸爸อยากนั่งไปจุดนู้น
<laughs> แบบอยากนั่ง bicycle
อยากนั่งไป
นี่ก็วัง
เต็มไปด้วยวัง มีแต่วังเต็มไปหมด
เออ
โอ้แชร์
นี่คือเซนต์ไมเคิลสแควร์
โอ้ดูนี้ดูดิ
กำลังเดินเข้าประตูวัง
เข้าประตูวังเรา นั่นดูบิ๊กโดม ว้าวบิ๊กโดม
Yeah.
เท่มาก ซิซี่ museum อยู่ด้านในเป็น museum น่าจะเป็นรวมของ ใน Vienna
อืม
มันเป็นแบบนาฬิกาบอกว่าตอนนี้ moon ใกล้เต็มหรือยังนะว่าด้านบนนั้นเห็นใช่ไหมที่มันหมุนๆอยู่อะ
อืม
เป็นนาฬิกาแบบสมัยโบราณ
โบราณแล้วเนาะ
สามารถบอกใช่
ซึ่งก็ยังใช้งานได้อยู่ปะ
นายหมอ
ใช่
เออ
มัน
มันบอกว่าอีก4 วันน่าจะ full moon
อืมรถโบราณ
จะพอแล้ว
รถโบราณ
นี่คือส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของ castle
นายจนรอจิวเลอร์
คนมาเที่ยว
อ๋
นี่
อ
อพาร์ตเมนต์อยู่
king อยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็น ราชินีอยู่ตรงนี้
นี่ก็เป็นหนึ่งในวังนะครับ แต่ว่าเข้าใจว่า
อ๋อรถโบราณ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ทำเป็นองค์กรระหว่างประเทศของ UN ด้วย แต่ว่ามัน
บ๊ายบาย
โจเซฟสแควร์
โจเซฟสแควร์ อันนี้คือจุดที่เราขึ้นม้ากัน ครบรอบแล้ว 40 นาที
Hello, Lucky Luke. Good boys. Hello, hello.
ใครจะกินน้ำ กินเลยเอาเชียวหน่อย อร่อยเปล่าน้ำ <laughs> กินทีเปียกหมดทั้งตัว อันนี้คือย่านอะไรครับป๊าป๊า
อันนี้ก็เป็นใจกลางเมือง downtown Vienna cannabis เปล่าไปซื้อ cannabis กัญชาเสรี
ร้านกัญชา นี่มันคือร้านนี้โนซี มีซีฟู้ดน่ากิน อลันหิวแล้ว เป็นร้านที่หาได้ตามหัวมุมทั่วๆไป ราคาก็ไม่ได้แรงมาก ซึ่งก็มีให้เลือกเยอะ
ใจกลางของ Vienna นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางสุดแล้วของ Vienna เรียกว่าโบสถ์เซนต์สเตเฟนนะครับ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากนะครับ น่าจะใหญ่สุดใน Vienna นะครับ นี่สวยงามมากเลย
โบ วิ โอ้ดูเขาพายเรืออะไรกัน
จะไปจากใจอย่างเยอะ
วิวดีมาก ใช่ แม่น้ำดานูบ
ดานูบ
อย่าตานุที่เลยปะ ปะที่เดียวตานุ
อ๋อ นี่นะคะ บรรยากาศร้านอาหารริมแม่น้ำดานูบ บรรยากาศดีมาก ออกมาจากตัวเมือง Vienna ประมาณ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ
เรา
นี่อาหารทะเลสดๆ
โอเค
แนะนำเลยค่ะ
We can
ที่สำคัญฮาลาลด้วย
see. Hello.
โอ้ช่วยป่าบิ๊กชิป
Guys,
วันนี้
Morning ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าพระราชวังเชิญบุญนะครับผม ก็เป็นพระราชวังที่ใหญ่นะครับของออสเตรียนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับ
Wow.
นี่ก็เป็นทางเข้าเพื่อเข้าไปชมข้างใน ถ้ามีดอกก็จะสวยเลย แต่เรามาในช่วงใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะร่วงไปหมด
ตอนนี้เราอยู่ใน สวน ของพระราชวังเชิญบุญนะครับผม ซึ่งพระราชวังเชิญบุญเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน World Heritage นะครับมรดกโลกด้วยนะครับ สร้างตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 18 นะครับอายุประมาณสัก 200 ปีนะครับผม ใครมาที่ Vienna เนี่ยก็ต้องมาที่นี่นะครับ จะเป็นแลนด์มาร์คไอคอนอันหนึ่งของ กรุง Vienna ประเทศออสเตรียนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินรอบๆของพระราชวังแห่งนี้กันนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ รอบๆพระราชวังก็จะมีสวนเยอะแยะไปหมดใหญ่มากนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็อาจจะเดินชมสวนได้ โดยเฉพาะสวนด้านบนนู้นนะครับ ถ้าขึ้นไปก็จะถ่ายลงมาเห็นเป็นวิวของกรุง Vienna นะครับ จากมุมบนเลยนะครับ เราเคยปีนไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับ สมัย ยังแข็งแรง ตอนนี้เดินไม่ไหวแล้วเห็นก็เหนื่อยแล้ว สูงมากนะครับ
วันนี้กำลัง enjoy กับการเล่นก้อนหิน นะครับ <laughs> คือถ้ามาช่วงสปริงช่วงที่ฤดูใบไม้ผลิดอกก็จะแบบเต็มสวนเลย ซึ่งแบบถ่ายรูปสวยงามมาก นี่ใบไม้เปลี่ยนสี เป็นสีแดงเลย มาถ่ายรูปกันหน่อยปะ
No.
นี่แวะกินมื้อเช้ากันก่อน ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอันนี้แต่ว่าเป็นของขึ้นชื่อที่นี่
น่าจะเป็นชีส
อะไร อะไรไหมครับครัวซอง
Papa Yena. ร้านไฟแอร์พอร์ตเยี่
ไป airport ไว้เจอกัน โอ้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ร้านใจของ
I'll see you.
อยู่
<laughs>